ซื้อหรือไม่ซื้อหม้อแรงดันดี ไปชมได้ในคลิปนี้ เปรียบเทียบเห็นเห็นว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มสำหรับหม้อแรงดันค่ะ นี่ค่ะสำหรับสองจานที่ใช้หม้อแรงดัน และไม่ใช้หม้อแรงดันค่ะ ความแตกต่างกันนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ เพื่อนๆกำลังลังเลในการตัดสินใจซื้อหม้อแรงดันกันอยู่หรือเปล่า และคิดว่าหม้อแรงดันเมื่อซื้อมาจะใช้งานได้อย่างคุ้มค่าหรือไม่ วิธีการใช้ใช้อย่างไร วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีและประสิทธิภาพของหม้อแรงดันไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ นี่ค่ะวันนี้นะหม้อที่อุ๋ยซื้อมาใบเนี้ยสี่ร้อยบาทนี่เลยค่ะ แล้วประสิทธิภาพของเขาจะดีและคุ้มไหมเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวันนี้อุ๋ยจะใช้เป็นกระดูกอ่อนค่ะนี่เป็นกระดูกอ่อนเลยนี่เลยค่ะแบบนี้นะอุ๋ยก็แบ่งมาเป็นจานละครึ่งกิโลเท่าๆกันนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นประสิทธิภาพนะว่าเขานุ่มแล้วเปื่อยจริงไหมนะ นี่เลยค่ะ สำหรับหม้อแรงดันนะหลังจากที่เราซื้อมาแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดเลยแล้วไอ้ส่วนของจุกเนี้ยเขาก็จะไม่ได้ใส่มาให้เราก็แค่หยิบมาใส่เองลงไปเองนะแบบนี้ เขาจะหมุนได้เพราะไอ้ตัวของหมุนตัวเนี้ยจะเป็นตัวนะไล่ลมไล่อากาศเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยที่มันเดือดจัดเนี่ยล้นเนี่ยค่ะตัวนี้เลย ให้เราเตรียมหม้อแรงดันเลยค่ะตัวนี้ แล้วเราก็ใส่กระดูก ใครจะต้มอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วให้เราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมเลยนะแบบนี้ค่ะแล้วให้เราปิดฝาหม้อเลยค่ะ เวลาปิดนะนี่เลยนี่ค่ะเขาก็จะมีเป็นแง่งเขาเห็นไหมนี่ค่ะ ตัวแง่งเราแบบนี้นี่เห็นไหมแล้วก็เอาวางลงไปเลยค่ะแบบนี้ แล้วเราก็ หมุนล็อกนี่เลยแบบนี้ค่ะ สำหรับอีกหนึ่งฝ้าค่ะอุ๋ยก็จะ ต่อให้เขาก่อนคือเป็นการต้มน้ำค่ะต้มน้ำให้น้ำเขาร้อนก่อนเลยนะ เห็นไหมคะอุ๋ยก็จะต้มน้ำน้ำเขาร้อนละเราก็ใส่ สำหรับอีกหนึ่งฝั่งนะอุ๋ยก็จะต่อให้เขาก่อนต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเขาเดือดร้อนแล้วแบบเนี้ยเราก็ใส่กระดูกอ่อนลงไปเลยค่ะ นี่เรียกว่าต่อให้ก่อนใส่ลงไปเลย แล้วเราก็นำ หม้อแรงดันค่ะ ตั้งเลยแล้วก็เปิดไฟเลยค่ะ จะใช้ไฟแรงในระดับเดียวกันนะคะ บุ๋ยก็เปิดไฟเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่าลืมปิดฝาปิดฝาก่อนค่ะ เราจะต้องทำให้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะหลังจากผ่านมาได้ประมาณสักสิบนาทีค่ะเห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนสังเกตเห็นหม้อแรงดันของเราค่ะนี่เลยเขาเริ่มทำงานละ หัวเริ่มหมุนแล้วเห็นไหมคะนี่เลยค่ะ ประมาณสักสิบนาทีได้ไม่ถึงสิบห้านาทีหรอกค่ะประมาณสักสิบนาที หม้อแรงดันก็เริ่มที่จะทำงานละหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้เลยค่ะ เสียงเขาดูน่ากลัวมาก นี่เลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะก็ เริ่มที่จะเดือดละ นี่เลยค่ะ อุ๋ยจะใช้เวลาในการต้มสามสิบนาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวสามสิบนาทีเรามาดูกันค่ะ หลังจากครบสามสิบนาทีค่ะอุ๋ยก็จะปิดแก๊สค่ะสำหรับหม้อแรงดัน ถ้าร้อนอยู่เขาจะเปิดไม่ได้นะ เนี่ยค่ะเห็นไหมเปิดยากมากเราจะอบไว้แบบนี้จนกว่าเขาจะเย็นค่ะ ดังนั้น ฝั่งนี้อุ๋ยก็จะปิดฝาไว้แบบนี้ไม่เปิดค่ะ รอเปิดพร้อมกันค่ะนี่เลยส่วนหนึ่งนะอุ๋ยว่ามันเหมือนเป็นการอบไว้ค่ะ จะทำให้ของที่เราตุ๋นน่ะหรือต้มเนี่ยนิ่มค่ะดังนั้นเดี๋ยวรอค่ะให้เขาเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันค่ะหลังจากที่เราพักเขาจนเย็นแล้วนะเย็นหรืออุ่นก็ได้ค่ะนี่ค่ะเขาก็จะเลื่อนออกง่ายเลยนี่นะคะ เดี๋ยวอุ๋ยขอเอานี้หลบก่อนนี่ค่ะ ถ้าเกิดเขายังร้อนอยู่ตัวเนี้ยเขาจะเปิดไม่ได้เขาจะเปิดง่ายยากมากเลยเนี่ยบางคนก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเปิดไม่ออกนะนี่เลยค่ะนี่ ถ้าเกิดเขาเย็นแล้วเปิดง่ายเลยค่ะ นี่เลยนะคะนี่เลยเห็นไหมง่ายๆก็มาดูกันค่ะยืบ มาดูความนุ่มกันนี่ค่ะอันนี้ก็สำหรับใช้หม้อแรงดันนะ นี่เลยค่ะ นี่นุ่มมากเลยค่ะนี่ นี่นะคะ นุ่มแล้วก็นิ่มสามารถทานได้ละครึ่งชั่วโมงเอง นี่ค่ะหักฉีกได้เลยเห็นไหมคะ ฉีกได้เลยนี่เลยค่ะ ฉีกนี่ นุ่มมากและครึ่งชั่วโมงเองสำหรับหม้อถ้าเราไม่ใช้หม้อแรงดันมาดูตัวนี้ค่ะ สำหรับอันนี้นะไม่ได้ใช้หม้อแรงดันค่ะ บอกเลยค่ะว่า ยังแข็งอยู่นี่นะ นี่ค่ะถ้าเกิดไม่ได้ใช้ จะแข็ง นี่ค่ะเห็นไหมแข็งหักไม่ไปเลยนี่ค่ะ สำหรับถ้าไม่ใช้หม้อแรงดันในระยะเวลาที่เท่ากันนะคะครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะงองอก็ไม่ไป งอก็ยังอยู่ที่เดิมเลยค่ะ งอยังอยู่ที่เดิมเลยนะนี่เลยค่ะ เห็นไหมก็ความแตกต่างถามว่าถ้าเกิดเราจะซื้อไว้สักหนึ่งใบใช้มันจะคุ้มค่าไหมในความรู้สึกของอุ๋ยว่าถ้าเราทำอาหารประเภทพวกตุ๋นอยู่บ่อยๆเนี่ยอุ๋ยว่าเราซื้อไว้มันก็คุ้มค่าดีค่ะ นี่ค่ะนุ่มมาก <laughs> ทานได้เลยค่ะอันนี้พร้อมทาน ทานได้เลยฉีก ทานได้เลยค่ะนุ่ม สำหรับอันนี้ก็นะ ยังแข็งอยู่เลยทำ ทำอะไรไม่ได้เลยแข็งนี่ค่ะ สำหรับวิธีการใช้หม้อแรงดันค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับหม้อแรงดันค่ะเมื่อเราเห็นประสิทธิภาพของเขาแล้วว่าเราสมควรที่จะซื้อหรือไม่สมควรที่จะซื้อนะสำหรับใครทำพวกเมนูต้มตุ๋นบ่อยๆอุ๋ยว่าแนะนำเลยอุ๋ยว่าคุ้มค่ะนี่เลย นี่นะก็คือหลังจากที่เราใส่ลงไปแล้ว ให้เพื่อนสังเกตค่ะเขาจะมีเป็นเกลียวแบบนี้เห็นไหม เราก็แค่ให้อยู่แค่เป็นเกลียวขนาดนี้เองค่ะปิดฝาลงไปแล้วก็ล็อกแค่นี้แล้วก็นำขึ้นตั้งเตาได้เลยถ้าเขายังร้อนอยู่เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเขาเลยค่ะเปิดยังไงก็เปิดไม่ออกต้องรอจนกว่าเขาเย็นค่ะเมื่อเขาเย็นแล้วเราก็เปิดง่ายแบบนี้เลยค่ะสำหรับวิธีการใช้หม้อแรงดันและประสิทธิภาพและความคุ้มค่าว่าควรจะซื้อหรือไม่ควรจะซื้อเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยค่ะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ